สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขนนะคะ จะพามาเบิงเบื้องหลังนะคะมื้อนี้หลังเวทีแนวลานะคะ เตรียมตัว มื้อนี้ ศิลปินหลากหลายนะคะ มาแบบ feel แบบ สนุกสนานนะคะเด้อเดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ เฮ็ดหยัง
กินนันลี่เหรียญน้ำจ้า
ฮะ
กินนันลี่เหรียญน้ำ
นี่บอก
อันนี้ปีกจ้า
ปีก นี่ดิมโนรา
แต่ว่ามันก็มาโน่นี่จะ
พันนี่ไม่ยังอ่ะ เอาไปยังเนี่ย
ที่ไปเล่นน้ำ
ฮะ
อันนี้ อาโคซ่ายัน
โอ้ นี่บอก นี่บอกแนวไปเล่นน้ำ <laughs> มังปีก นี่ปีก บังโต บังโตกินอะไรเอาโอ้ขอโทษ เอา อันนี้เป็นหยังค่ะกันเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นเป็นพระสุทนค่ะ มองพระสุทนกับมโนราดู นี่มโนรานี่พระสุทน วะแม่
ผู้นี้ผู้จัดการยูทูบ ออลามือ
ปีกแม่ มันดีบินขึ้นบ่ล่ะหัน ฮะ มันดีบินขึ้นบ่ล่ะ อุปกรณ์ในการเล่นน้ำ เมื่อนี้ผู้เมื่อนี้ผู้จัดการช่อง
ยังค่ะ จะไปยังยังค่ะ
ไปอาบน้ำ มโนรา
เมื่อนี้ผู้จัดการช่องบ่ว่างเลย
เดี๋ยว มันนอนล่าอีหยังแก้มก็เขียวผมตาก็แดง
มโนมามาค่ะก็มางามกันแล้วค่ะ
มันโดนมาลาตะล่ากันแล้ว
โอ้ย
อีหยังนี่
ปีก นี่ก็ปีกกินอะไรมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นขึ้นลินกีกีแท้ เออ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 
มีเคลื่อนไหวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะบินขึ้นบ่
เออ มันนี่บินขึ้นบ่
อีหลีมันจะบินขึ้นบ่ปีกสามเซนเดี๋ยว ตาย ไปน้ำเขาว่าท่านดอก
ฮะ
มโนราเกิด
เอามาเล่าล่าตัวนี้ยิ้มเอิง ไปหาเบิ่ง เดี๋ยวเนี่ยนี่หัวคุมหัวอย่าเป็นว่าคุมก้นคุมขมับ
หมวกมันน้อย
อย่าเป็นไทยว่าได้
หมวกมันน้อยไม่เป็นหัวใหญ่เลย
แม่นบ่
โอ้ยได้คิดตอนบินเนี่ย ที่บินขึ้นยังไงเนี่ยปีก
เออ
แล้วตอนนี้ตอนปีกครับเออ
อันสีเดียวกันกับว่าสีเดียวกันเนี่ย
เออ
แต่พอจะมาสั้นขึ้น เอาที่ไป
เอาไปสูดอาบน้ำไม่ดีตอนนี้ เอา ฟาดมื้อนี้มีแต่ศิลปินใหญ่ๆเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
ฮะ
เนี่ยเป็นไง
มื้อนี้ มื้อนี้มีแต่ศิลปินผู้ใหญ่ๆเลยเนาะ
เพราะเป็นศิลปินใหญ่ศิลปินผู้ใหญ่ๆ อื้อคือ
ใหญ่คักใหญ่เนี่ย มีแต่ผู้ใหญ่ๆอีหลี ให้ได้ขึ้นไป เขาได้ขึ้นไป เขาก็ได้ขึ้นไป เป็นหยังก่อ
เป็นพ่อพญาจ้า
ไว้ พ่อพญาคือจ้าค่ะ
พ่อพญาพรหมทัต
พ่อพญา
เออ ลำเลียงนางมโนรา
เนี่ย เป็นพ่อนางเอกดิ
พ่อนางมันเป็นพ่อพระเอก
พ่อพระเอก
พ่อพระเอกเนี่ย เลิศปะ คุณเพชรแม่ยกซื้อให้
ผู้ใดก่อน
แม่ยก สองสอง
สองอย่าง
สองพันห้า
เนี่ย
เนี่ย
มันแมนอยู่ดี
นั่นนางเอกหน่อย
ใส่
นั่น
นี่ดิพ่อเป็นนางเอก
สมชื่อสมเสียงหมอลำดังดังมาแล้วหกสิบปี มันสมนี่หรอกอันนี้ก็ มัดมัดแล้วจ้างเออจ้างแล้วจ้างแล้วเฮ้ยบ่วงให้พระเอกไปคล้องเอานางมโนรา
ห้องไม่ได้ห้องได้ยี่ตีอันมโนราผู้ใหญ่ปะนั่น
น้อยตัวนี้
ฮะ
จะไปบ้านที่ไหน เขาคล้องมโนรา
บ่ มโนรานั่งรับตาหมุยๆอยู่ เออเอา เออนั่นเออนั่น
ปิละเม
อันนี้หมอทำดิ โอ้ยาผู้ทำอีกก็เพราะว่าแยกไปทำต่อไป
เธอบ่อยู่มีคน เธอไปแต่งตัวแล้วบ่มีคนถ่ายคลิปให้ฉัน
ครับ
ไปเอามาแต่ไส
อ่ะ
ยายพวงเอามา
มันจำไว้แล้ว
หวานส่งเขาเอง
ค่าจ้างแสนหนึ่งเออเราเอาเพิ่มค่ามาจำ
หิวนอนนั่งถ่านั่งไปละมั้ง สมบ่
จ้างแสนหนึ่งค่ามาจำสองแสน
ผม
แม่นติ
ผมบักคักนี่เห็นทำไม
อ่าหมอลำโอ้ยเจ้าภาพจ้างหมอลำ
โอ้ย
เออก็ไม่จำสองแสน
ดีกว่า ดีกว่านั่งหิวนอน
ก็
คือเมื่อไรสดเนี่ย
เพชรกับ
ไล่บ่เป็น เดี๋ยวให้คลิปมันได้คลิปนี่ก่อน ให้มันได้คลิปหนึ่งก่อน
เดี๋ยวคลิปเรามัน
คลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้คลิปที่สอง
เออ
วันละสิบ
เครื่องเดี๋ยวก็
ฮะ
การใช้วันละสิบสองคลิป
เอาก็แกคอนเทนต์แกเยอะ
ไปรับ
เราก็สร้างคอนเทนต์
เป็นสี่หกคืน
สร้างแบบ
รุ่งนภาหายไปไหน
ตกไปแล้ว
คนในสายยาไม่เลยพี่น้องรุ่งนภาฟ้าแวบ
ป้าผ้าเลี้ยง มีหลายก็ยังนี่ฉายา อาดมโนล่า นี่ก็จะเฮ็ดคลิป วันนี้ก็แต่งตัวเซ็กซี่แต่ค่ะ
อันนี้อภิอภินันทนาการจาก สู่สายยัน ก็ใส่ชุดเจ้าของ
คือสาวคาเฟ่เนาะค่ะเนาะ สาวคาเฟ่
ให้ยืมชุดลูกเขาเจ้ามาใส่มาใส่
แต่สวยนะ เข้ามากเลย
ใจเดียวกันเลยพี่น้อง
ใส่เดียวกัน
แม่ติ๋มก็ใจเดียวกันล่ะพี่แต่ว่าแม่ติ๋ม ก็สวยทอลูกเพิ่นเนาะ แม่ติ๋ม
สวยค่ะเอาสวยสมวัย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงจักปีละจ้ะโอ้ยหัวตาอยู่ได้ปีเดียวจ้า
อ่า ไว้อยู่ข้างหลัง
พอปัญญาได้นี่ให้เกียรติให้เกียรติชุดเพชรเขาด้วย ฟาด
แม่ยกซื้อให้ได้ชุดแล้ววะ
คือแถใส่
สาวสองพันปีขอบคุณค่ะ
ใส่สูทสีเขียวเหลื่อมๆว่าเป็น
สีเขียวเหนียวซับ
ว่าเป็นเข้าว่าเป็นเข้าเนี่ย
พูดแล้ว เซ็กซี่บ่ขนาด
เพื่อจะกินลาบเข้า
เดี๋ยวเราอยากกินลาเท่าบ่
เมื่อวานไปกินได้ไหม
เซ็กซี่ยังคะ
เอาบ่
เออแม่หมดเฮ็ด
ใส่ อยากอยู่เด้ อยากกินลาบเท่าอยู่เด้พี่น้อง ถ่ายคลิปบ่
ถ่ายคลิป
เอาอันช่อง อ่ารุ่งนภาเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official
ค่ะ
แล้วก็แม่ติ๋มกับฝากอ่าฝาก เอฟ ซี ของแม่ติ๋มนะคะ
ค่ะฝากแน่ค่ะฝากแน่
ฝากเอฟซี ของแม่ติ๋มกดติดตามอ่าน้องรุ่งนภา
ค่ะ
รุ่งนภาลำเพลิน Official ฝากกดติดตาม
ฝากน้ำแน่ค่ะ
ให้ เอื้อยให้แม่หรือว่าให้พี่เพิ่นเด้ออืม
ฝากน้ำแน่ฝากให้กดติดตามไล่ไล่ไล่มู่กันมาค่ะเพราะเป็นหยัง
แม่นแม่น เพราะว่าเรา
ค่อยๆเฮ็ดมัน
ข้ามา Official คือครอบครัวเดียวกัน
ค่ะแม่นค่ะแม่น
แม่นกดติดตามให้แม่รุ่งนภาแล้วแน่ นะคะ
เนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ซ้ำเป็นซ้ำเป็นน้องสาวแม่ติ๋มล่ะทุกคนเป็นน้องสาวแม่ติ๋ม
ค่ะแม่น จ้าพี่กับน้อง
แม่ติ๋มฝาก
มาอยู่นำกันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วค่ะอยู่นี่ โอ้ยฮักเนาะเป็นตาฮักเนาะพี่สาวพี่ติ๋มเราเป็นคนเป็นตาฮักค่ะเป็นคนแบบเป็นตาฮัก
รักตัวเองลองกลับกล้องหาตัวเองตัวเองก็น่ารักเหมือนกัน
<laughs> ไม่ไม่คือปกติแล้วรุ่งนภาจะเป็นคนที่แบบว่าคุยน้อยนะปกติไม่กล้าเข้าหาใคร แต่
ตอนนี้มีเพื่อนติดตามเท่าไหร่แล้ว
อยู่ที่พันเท่าไหร่ค่ะพันกว่าเนี่ยแหละค่ะ
ไลฟ์สดได้แล้วมั้ย
ไลฟ์สดได้อยู่ค่ะ
เออไลฟ์สดได้
ค่ะ
ถ้าไลฟ์สดได้ก็คือแบบว่า
ไลฟ์แน่คลิปแน่บอกค่ะ
แม่นแม่นแม่นคลิปแน่ไลฟ์แน่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไลฟ์สดคนก็ก็ก็ติดตามเร็วแต่ว่า
เจ้
บ่ค่อยได้คลิป
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเราก็ไลฟ์สดนำแน่เราก็ถ่ายคลิปนำแน่ปะปนกันไป
จ้ะ ค่ะ
นั่นล่ะ
จ้ะค่อยๆเฮ็ดไปค่อยๆเฮ็ดไป
แต่ว่าเอื้อยก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดปานใด
อ๋อ
มีมีมื้อนี้แหละไลฟ์ไลฟ์แป๊บหนึ่ง
คน
บุญนาวาสนาของฉันมันพ่อเพียง
ทุกคนก็จะแบบว่ามื้อนี้ตั้งใจโอยเดชะอย่างคักเลยเด้อค่ะมื้อนี้เนาะมีแต่โอยเดชะ
อันนี้
โอยโอยมาสุคน
ที่ยังก็อ่า
จะว่าเสียงสิเบิดแล้วเด้อน่ะ
พบรักที่หัวลำโพง
ก้อยบ่มีเสียงเลยก้อยนะซ้อมล่ำหลายบ่มีเสียง
จ้า ฮะ
พี่น้องคอมเมนต์มานะคะ
เลยก้อยนะ นะ
บ่ว่าแต่ผู้ใดบ่มื้อนี้
แห้ง
ไปเปิดห้องเย้ยหนูบ่สำบายแม่เย้ยโหโตฮ้อนแม่หนูบ่มีเสียงเลยว่าซั่น
นานๆเด้อ ขอให้ร่ำด้วยเด้อแม่ติ๋มลูกสาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
มามา
จะอยู่จน
บ่แม่นมาอยู่บ่แต่ว่าหนูก็บ่รู้กัน
จนเพิ่นบอกว่า เจ้าบ่ต้องมาแล้วเด้อ
ว่า
จนว่าก่อนว่าเจ้าบ่ต้องมาแล้วเด้อเจ้าเฒ่าแล้วหยัง
ว่าไป เออก็บ่ก็บ่ถึงขนาดนั้นดอกเฮ้อ
อ้าว
บ่มีผู้ใดว่าเนาะก็อยู่
หมาย
ป้าพี่น้องคือเบิ่งเฮาหลายแท้
เออ ระดับนี้แล้วเนาะ
เบิ่งหลาย
ระดับนี้แล้ว
ป้าตั้งประมาณสี่พันกว่าคนน่ะหลอด
ค่ะคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ซะก่อนนะคะจั่งใดสิเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเราเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ